เทรด Blitz ในมือถือทำกำไรวันละพันอย่างไรไปดูกัน ตอนนี้ผมอยู่หน้าเว็บไซต์ Exnova ทางมือถือแล้วนะครับ และตอนนี้ครับก็ทำตารางการเดินเงินแล้วครับกำไรไม้ละร้อยนะฮะ ทำไว้ทั้งหมด สิบ รอบครับอ่าเดี๋ยวผมตั้ง pattern เลยครับ เอาเป็น put สี่ call สี่ครับ รอบที่ สอง เป็น put call put call เป็นปิงปองนะฮะ รอบที่ สาม เอาเป็น call หมดเลยแล้วกันนะครับ อันที่ สี่ เอาเป็น put หมดเลยแล้วกันนะครับไหนๆก็ไหนๆฮะง่ายๆครับ อันที่ ห้า เอาเป็นอ่า call call put put call call นะฮะ อันที่ หก เอาเป็น put put call call put put อันที่ เจ็ด เอาเป็นมั่ว pattern ครับ put call put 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 อ่า put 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 นะฮะอ่าโอเคนะครับ แล้วก็ แปด ครับเป็น call call put call แล้วก็ put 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 ละกันนะฮะ อันที่ เก้า เอา put หมดเลยละกันคิดไม่ออกละนะครับ อันที่ สิบ ก็เป็น call หมดเลยครับ แค่นี้ครับง่ายๆโง่ๆครับ มั่ว pattern ทำกำไรใน Blitz สักพันหนึ่งนะฮะต่อวันนะครับอ่าลองดูครับ อ่าเริ่มเลยฮะ pattern แรกครับเอาเป็น put ก่อนนะฮะเป็นไงฮะยังไม่ได้ครับเจ้านะฮะอีกรอบหนึ่งครับ ได้ไหมอ่าเรียบร้อยหนึ่ง win ละอ่าไปต่อครับกลับไปที่ไม้หนึ่งนะฮะแล้วก็ลง put ไปครับ รอบนี้เป็น put call นะครับได้ไหมอ่าเรียบร้อยครับได้สอง win แล้วนะครับ win ที่สามครับ call หมดเลยนะครับอ่าลองดูครับ ตอนนี้ยังถูกไม้หนึ่งนะแต่รอบนี้ไม่น่าได้แล้วฮะอ่าไปไม้สองครับสองหนึ่งเจ็ดนะฮะตามตารางการเดินเงินครับ อ่าต่อไปฮะเป็น call นะครับ ยังไม่ได้ครับ อันที่สามไม้สามครับสี่สี่หกครับเป็น call เหมือนกันครับไม้สามครับเป็นไงยังไม่ได้ครับอ่าไม้สี่ครับ call เหมือนเดิมนะฮะ call หมดเลยครับเก้าหนึ่งห้าครับ ลองดูครับอ่าได้แล้วนะครับอ่า win ที่สามแล้ว win ที่สี่ครับ put หมดเลยนะครับกลับไปที่ไม้หนึ่งใหม่ครับนะฮะศูนย์เอ่อหนึ่งศูนย์หกนะครับ ลง put ครับ แค่นี้เองครับง่ายๆโง่ๆครับ เทคนิคมั่ว pattern ครับทำกำไรใน Blitz ได้เหมือนกันนะครับ อ่าโอเคนะฮะห้าครับเอาเป็น call สอง put สองนะครับเอา call ก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะฮะ เทรดมากๆถ้ายากไม่ต้องเยอะครับอ่าไม้สองครับสองหนึ่งเจ็ดครับ เป็น call อีกทีนะฮะ อ่ะได้แล้วนะครับ อ่า win ที่หกครับเพื่อนครับ เป็น put put call call put put นะฮะกลับไปที่ไม้หนึ่งครับลง put นะฮะ ลองดูครับ อืมยังเสมอครับอีกทีครับ put ไม้หนึ่งครับเป็นไงครับอ่ายังไม่ได้ครับไปไม้สองครับสองหนึ่งเจ็ดครับลง put อีกทีครับรอบนี้น่าจะชัวร์อ่าเรียบร้อยนะครับ ไม้เจ็ดอ่า win ที่เจ็ดครับลง put call put put นะฮะอ่าลองดูครับ อ่า put นะฮะไม้หนึ่งครับ ได้ไหมอ่าเรียบร้อยนะครับ win ที่แปดครับเล่น call สอง put หนึ่งแล้วก็ call หมดเลยนะฮะอ่า call ครับไม้หนึ่งนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ win ที่เก้าครับรวดเร็วมากนะฮะเอา put หมดเลย ง่ายๆโง่ๆครับ อ่าโอเคนะฮะเอา win สุดท้ายครับเพื่อนครับ call หมดเลยนะครับอ่าลองดูครับ ได้ไหมแม่น่าจะจบละสบายนะครับอ่าโอเคครับประมาณนี้เองครับอ่าดูสถิติครับชิลมากเลย